สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประเสริฐนะครับ อันนี้ก็เป็นแขนกลนะครับ เนี่ย เป็นแขนที่ใช้ joystick ควบคุมนะครับ ซึ่งจอยเนี่ยผมใช้รุ่น Attack 3นะครับ มาคุมนะครับ ซึ่งก็จะมีมอเตอร์อยู่ 3 ตัวนะครับ 2 3 นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับ ขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ จะได้เห็นภาพมุมกว้าง นี่นะครับ คือที่มันกระตึกกระตึกเนี่ยไม่ใช่อะไรเป็นเพราะว่าเรามือมันสั่นถ้าเราอยู่นิ่งๆมันก็ไม่มีปัญหาหรอกนะครับ ปึ๊บนะ นี่นะครับเห็นไหมครับ เราใช้ จอยเป็นตัวควบคุม ก็มีปล่อยกันนี้ก็จะใช้ปุ่มนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ กด นะผมลอง เอามันออก กดนี่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้หุ่นยนต์เนี่ยหนีบอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะ เอาเป็นตัว นี้แล้วกันนะครับ เริ่มแรกเลยก็จะให้ยนต์เนี่ยเข้ามาด้านนี้ก่อน มันจะต้องมีสองมือนะพอดีผมใช้มือหนึ่งบันทึกเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผม เอานี่เสียบไปให้ไอ้ตัวนี้เสียบแล้วกันนะครับ นะครับหนีบได้ ที่มันคือเป็นเพราะว่ามือเราไม่นิ่งนะครับเนี่ย แต่ถ้าเรานิ่งก็ไม่มีปัญหาอะไรมันก็จะอยู่เฉยๆค่าของความต้านทานมันเพี้ยนนั่นเองนะครับ มันจะมีเวลาที่เราโยก joystick มันมีค่าความต้านทานอยู่ นะครับผมจะปล่อยแล้วนะครับ ก็กดปุ่ม ถ้าสุดเลยเฉยๆเลยนะครับ อยู่เฉยๆนะ ถ้ามาแบบเฉยๆอ่ะค่อยๆค่อยๆมาไม่มีปัญหาอะไรนะครับจะไม่กระตุก แต่คือแบบนี้มันก็แน่นอนเนี่ยมือมันสั่นอยู่แล้วนะครับ มันตามมือทุกอย่างเลยนะครับ ก็คือระบบสั่นอะไรก็ทุกอย่างตามมือหมด นะครับ ก็คือมี3แกนมี2แกนก็คือ x กับ y แล้วก็มือหนีบนะครับ โอเคนะครับ ผมอาจารย์ประเสริฐครับ